ขณะนี้ประธาน ครับขอความกรุณา ผู้เข้าร่วมประชุม
ถ้าพร้อมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักนะครับ วันนี้ท่านผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ท่านได้มอบหมายให้กับผมนะครับพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ แถลงข่าวในกรณีที่วันนี้นะครับ ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านปลัดกระทรวงกลาโหม ท่านผู้บัญชาการ ทหารสูงสุดนะครับ และผู้บัญชาการระดับสูง ได้ มาดำเนินการในการเปิดนะครับกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัย การจราจร ในร่วมที่ประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปค สองพันยี่สิบสอง โดยจะมีการเปิดศูนย์ตั้งแต่วันนี้ก็คือ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองอำนวยการร่วมจะเป็น ศูนย์กลางในการรับฟังสถานการณ์ ประชุมนะครับ วางแผน โดยที่จะมีหน่วยลูกก็คือทปต่างๆ ตั้งแต่สนามบิน เส้นทางการจราจร โรงแรมที่พัก และสถานที่ประชุม ตลอดจนมีการรักษาความปลอดภัยบริเวณต่างๆนะครับ มีหน่วยร่วมปฏิบัติ ยี่สิบเจ็ด หน่วย ทุกวันจะมีการประชุมนะครับ เพื่อรับฟังสถานการณ์ ติดตามสถานการณ์ นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ได้มีการเปิดศูนย์และได้มีการรายงานความพร้อมนะครับ ซึ่งถือว่า ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ กองอำนวยการร่วม นะครับ และท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ได้ได้เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์กองอำนวยการร่วมนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ในส่วนของ การ ติดตามสถานการณ์นะครับ ในเรื่องของการทำกิจกรรม ด้านการจราจร ด้านการแพทย์และสาธารณสุข การป้องกันบรรเทาสาธารณภัย แผนเผชิญเหตุต่างๆ และการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ โดยที่วันนี้จะเป็นการประชุมวันแรกของ เจ้าหน้าที่อาวุโสนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นจะขออนุญาตเริ่มด้วยที่ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะเป็นผู้ชี้แจงความพร้อมในส่วนที่เป็นสนามบิน ขอเชิญท่านพันเอกรุ่งศักดิ์แสงเสียงฟ้ารองผู้การตมสองครับ
ครับเรียนท่านโฆษก สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับแล้วก็ท่านพี่น้องสื่อมวลชนครับหมด
เอารวมเลยรวมเลยที่ปฏิบัติภารกิจกี่นายครับ
ร้อย ร้อยสิบเก้า หนึ่งประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนายนะครับที่
ไม่ฮะตมสองมีกำลังเท่าไหร่นะ
ตที่ที่สุวรรณภูมิเนี่ยเรามีกำลังพลทั้งหมดประมาณหนึ่งพันนายครับกำลังพลประมาณหนึ่งพันนาย
เอามาช่วยเอามาใช้ด้วย จะได้จะได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนได้ว่าเราใช้กำลังเต็มอัตราข้อหนึ่งเลยประมาณ
ครับ
หนึ่งพัน นายเศษนะครับ แล้วก็สองเลยคือ ไม่ต้องห่วงผู้โดยสารปกติที่มี traffic ในการเข้าประเทศสูงขึ้นจะไม่มีผลกระทบในเรื่องของการดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องของช่วงประชุมเอเปกด้วยนะครับ มีมีสองประเด็นนะครับ ครับพี่ลุงมีอะไรไหมครับ
ตามตามที่ท่านโฆษกได้แจ้งนะครับว่าว่าในในส่วนที่เราได้จัดกำลังเต็มอัตราทั้งหมดนะครับก็อย่างที่นำเรียนไปว่า ช่องช่องตรวจปกติเราเนี่ยที่ที่โซนฝ่ายขาเข้าของด่าน ตมท่าอากาศสุวรรณภูมิเนี่ยเรามีหนึ่งร้อยสิบเก้าช่องตรวจครับและหนึ่งร้อยสิบเก้าช่องตรวจเนี่ย เราเราจัดกำลังพล หมุนเวียนกันทุกทุกผลัดนะครับเต็มอัตราทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเก้าช่องตรวจนะครับโดยแต่ละโซนก็จะทั้งสามโซนเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้าช่องตรวจก็จะมีโซนที่ ที่เป็นช่องที่สำหรับผู้เดินทางผู้เข้าร่วมประชุมเอเปกโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็อย่างที่นำเรียนไปว่าในส่วนของระดับ ท่านรัฐมนตรีหรือระดับท่านผู้นำเนี่ยก็จะมีห้องรับรองพิเศษ ของทางท่าอากาศสุวรรณภูมิเนี่ยไว้ไว้รองรับเป็นการเฉพาะอยู่แล้วนะครับนั้นทั้งกำลังพลทั้งช่องตรวจแล้วก็พิธีการรองรับการเข้าเมืองให้การต้อนรับของ ผู้ประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกเนี่ยทางตมสองได้ได้เตรียมพร้อมไว้ทั้งหมดแล้วครับแล้วก็ คณะต่างๆที่เดินทางเข้ามาก็อย่างที่นำเรียนว่าเป็นการยืนยันข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศที่แจ้งข้อมูลให้เราทราบล่วงหน้าครับนำเรียนครับ
ครับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในการประชุม เอเปค สองพันยี่สิบสอง นั้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัย แล้วก็เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนน้อยที่สุด คณะกรรมการในการดำเนินการในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย และการอำนวยการจราจรนั้น ได้พิจารณาแล้วเห็นมีความจำเป็นว่าจะต้องมีการปิดการจราจร ดังนั้นในการดำเนินการนั้นเรากำหนดให้มีการปิดการจราจรและการจัดการเดินรถทางเดียวในระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับพื้นที่ที่มีการปิดการจราจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น คือบริเวณโดยรอบศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จะดำเนินการปิดการจราจรจำนวน สอง เส้นทาง ได้แก่ถนนรัชดาภิเษกตั้งแต่แยกพระรามสี่จนถึงแยกอโศกมนตรี เส้นทางที่สองคือถนนดวงพิทักษ์ตลอดสาย ตรงนี้จะทำการปิดจราจร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับในส่วนของบริเวณที่พำนักของผู้นำและผู้เข้าร่วมประชุมนั้น เรากำหนดให้มีการปิดการจราจร แล้วก็จัดระบบเป็นเดินรถทางเดียว ก็จำนวน ห้า เส้นทาง ได้แก่ถนนเพลินจิต ถนนวิทยุ ถนนราชดำริ แล้วก็ซอยต้นสน แล้วก็ซอยร่วมฤดี ตรงนี้เนี่ยเราได้มีการประชาสัมพันธ์ไปส่วนหนึ่งแล้ว อย่างไรก็ตามในส่วนของตรงนี้นี่ก็จะทำการปิดการจราจรเฉพาะห้วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา หกนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ในการดำเนินการเพื่อให้เกิดความสะดวกกับพี่น้องประชาชนนั้น เราได้จัดให้มีการลงทะเบียนเพื่อที่จะจัดทำสติ๊กเกอร์ติดหน้ารถให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก โดยมีการแจ้ง คิว อาร์ Code ประชาสัมพันธ์ไปอย่างทั่วถึงแล้ว ณ ขณะนี้มีพี่น้องประชาชนได้ลงทะเบียนเข้ามาแล้วประมาณ สี่หมื่นห้าพัน รายเศษ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับ ภายในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ขอให้ลงทะเบียนให้เรียบร้อย ซึ่งในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะได้ออกสติ๊กเกอร์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน กรณีที่อาจจะต้องผ่านจุดตรวจคัดกรอง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ท่านในการเดินทางเข้าที่พักของท่านเอง สำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางโดยทั่วไปนะครับ ในระหว่างที่มีการประชุม ในระหว่างที่มีการมีกิจกรรมของผู้นำต่างๆนั้น การปิดการจราจรนั้นจะเป็นเฉพาะห้วงเวลา ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า นั้น กองบัญชาการตำรวจนครบาลจะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นห้วงเวลาเท่านั้นเอง แต่ละกิจกรรมนั้นอาจจะเกิดผลกระทบแค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ถึง สอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนได้วางแผนในการหลีกเลี่ยงเส้นทางตามห้วงเวลาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบต่อไป ท้ายที่สุดครับ พี่น้องประชาชนต้องการสอบถามข้อมูล เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงเส้นทางก็สามารถที่จะโทรไปได้ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด หรือเข้าไปที่ Facebook หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลประกอบในการวางแผนและหลีกเลี่ยงผลกระทบจากปัญหาการจราจรดังกล่าว ในส่วนของงานด้านการจราจรขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบเพียงเท่านี้ครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็ในส่วนของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ความจริงแล้วทกเราเปิดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะฮะเรียบร้อย วันนี้เป็นการ เปิดอย่างเป็นทางการโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ เรามีการซักซ้อมแผนปฏิบัติแผนเผชิญเหตุทุกแผน นะครับ ประมาณ สิบเอ็ด แผนที่เกิดขึ้นที่อาจสุ่มเสี่ยงจะเกิดขึ้น เส้นทางอพยพ นะครับ การเตรียมกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งภายในศูนย์สิริกิติ์เองนะครับ แล้วก็ภายนอกที่เกี่ยวข้อง นะครับ มารวมไว้ที่ศูนย์ทกส่วนหน้าศูนย์สิริกิติ์นะครับ ซึ่งผมเป็นผู้ดูแล นะครับ ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับว่าการดูแล รัฐมนตรีหรือผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ย เอ่อ โทษนะครับ สองพันสองสิบสอง เนี่ย จะเป็นไปด้วยความปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ ส่วนในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับว่า เอ่อ วันนี้ วันที่ สิบสี่ สวนป่าเบญจกิติ ปิดนะครับ ด้านหน้าของที่ติดกับสวนน้ำนั้นนะครับ ตามที่อาจจะปรากฏเป็นข่าว ตอนนี้ปิด เอ่อ เป็นการ นะครับ เรามีตำรวจน้ำคอยเฝ้าระวังดูแลอยู่โดยรอบ สวนน้ำทั้งหมด นะครับ ประกอบกับ เอ่อ รถ เอ็ม อาร์ ที ป้ายศูนย์สิริกิติ์จะเริ่มปิดวันที่ สิบหก นะขณะนี้ สิบสี่ สิบห้า เอ็ม อาร์ ที ป้ายศูนย์สิริกิติ์ยังเปิดอยู่ สิบหก จะปิด ต้องประชาสัมพันธ์พี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า สื่อมวลชนณวันนี้ที่จะเข้ามีบัตรสีเหลืองและจะเข้าศูนย์สิริกิติ์ จะต้องลงไปที่ทางเข้า เอ็ม อาร์ ที แล้วเข้าศูนย์สิริกิติ์แล้วลงไปที่ชั้น แอล จี นะเป็นที่ของสื่อ นะครับ แต่หลังวันที่ สิบหก แล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก เอ็ม อาร์ ที ปิดนะสื่อมวลชนก็จะเข้าเข้าช่องถนนรัชดา นะครับ ทางประตูประมาณประตูสามประตูสองเนี่ยนะครับ แล้วก็ลงเดินลงไปชั้น แอล จี เป็นที่ของสื่อ นะครับ ส่วนกำลัง ในการปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดของศูนย์สิริกิติ์นะครับ เราได้รับกำลังจากภูธรจังหวัด เก้า จังหวัดนะครับ รวมทั้งสิ้น ปฏิบัติอยู่ภายในและภายนอกอาคารเนี่ย สามพันสองร้อยแปด นาย นะครับ เราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะครับ ไม่มีจุดรูรั่วตรงไหนที่สามารถที่ บุคคลที่ไม่มีบัตร หรือรถยานพาหนะที่ไม่มีบัตรเข้าได้ เมื่อเช้านี้คือวันที่ สิบสี่ นะเราเริ่มปฏิบัติจริง ตั้งแต่หกโมงเช้า นะมีปัญหาเกิดขึ้นเล็กน้อย ก็คงเป็นเรื่องของบัตรที่ไม่ได้ส่งถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่ตั้งเริ่มวันนี้นะเราก็มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของการใช้บัตรชั่วคราว แต่ต้องยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้ได้รับบัตรจริง นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติอยู่ที่ศูนย์เศรษฐกิจ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เทรนมานะเป็นตำรวจต่างจังหวัดก็จริงแต่เป็นตำรวจต่างจังหวัดที่มีการเทรนตามขั้นตอนที่ท่านผบตรสั่งให้มีการดำเนินการตั้งแต่ต้นมาแล้ว นะครับ ตำรวจเราเข้มนะฮะเมื่อเช้านี้ก็ตรวจวัตถุต้องสงสัย เจอสองชิ้นนะก็เป็นสิ่งของแปลกปลอมไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งของที่ ที่เป็นปัญหา แต่ไปเกิดจากสิ่งของที่มันอยู่ไม่ถูกที่ถูกทาง นะยกตัวอย่างถุงทรายที่เอาไปหนุน หนุนเสาหนุนอะไรพวกนี้ตกอยู่เนี่ยตำรวจแจ้ง นะพบวัตถุต้องสงสัย อี โอ ดี เข้ามาตาม เอส โอ พี ที่ท่านผบตร นะครับ แล้วก็ไล่กล้องจนพบว่าเป็นเป็นของ พนักงานที่กำลังจะส่งมอบพื้นที่กัน นะฮะอันนี้เราก็ฝึกกันไปในตัวนะเพื่อความเชื่อมั่นของพี่น้องสื่อมวลชน ช่วย นำเสนอข่าวนะครับว่าความพร้อมของบ้านเรา นะในการเป็นเจ้าภาพจัดประชุม เอเปคเนี่ย นะครับมีความปลอดภัยสูงสุดครับ ขอบคุณครับ
จราจรของการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคแล้วเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณได้เน้นย้ำอยู่สองข้อนะครับ ข้อแรกก็คือหนึ่งให้ทุกหน่วยบูรณาการการปฏิบัติด้วยความเข้มแข็ง มีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดเพื่อดำเนินการให้การประชุม ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคเป็นไปด้วยความเรียบร้อยประสบผลสำเร็จ สามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศชาติซึ่งภาพลักษณ์ที่ดีนั้นไม่ใช่เป็นของรัฐบาลนะครับแต่เป็นของพวกเราทุกคนซึ่งท่านได้เน้นย้ำว่าประเทศชาติประกอบด้วยทางประชาชนแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยก็จะได้มี การดำเนินการที่เป็นประโยชน์นะครับทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการท่องเที่ยวซึ่งจะสามารถดึงดูดชาวต่างชาติในการท่องเที่ยวและการลงทุนได้อย่างยั่งยืนในอนาคตนะครับส่วนที่สองสำหรับผู้ที่เห็นต่าง นะครับที่จะมีการชุมนุมหรือยื่นข้อเรียกร้องต่างๆนะครับก็สามารถดำเนินการได้ภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าให้มองภาพลักษณ์ของประเทศชาตินะครับเป็นหลักไว้ด้วย สุดท้ายก็คงจะต้องเหมือนกันก็คือขอเชิญชวนทุกคนนะครับให้ เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ เป็นเจ้าภาพที่ดี เพราะทุกคนก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดงานเอเปคไม่ใช่แค่เฉพาะเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆนะครับ ทั้งองค์กรเอกชนตลอดจนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ก็จะต้องมีส่วนร่วมในการจัดงานนี้ด้วยกันนะครับ ท่านก็ได้เน้นย้ำเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็จะขออนุญาตให้ท่านรองโฆษกนะครับสำนักงานแห่งชาติ ท่านพันตำรวจโททเทพได้ กล่าวในเรื่องของการปฏิบัติในวันนี้เป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อให้ผู้สื่อข่าวต่างชาติ หรือให้สำนักข่าวต่างชาติได้รับทราบความคืบหน้าของการจัดประชุมเอเปคครับ เชิญครับ
Minister General Prawit Wongsuwan and several high-ranked military officers visited the Royal Thai Police headquarters this morning to officially open the Joint Security and Traffic Operations Command for the APEC two thousand twenty-two Economic Leaders Meetings to ensure the security and the facilitation of the meeting. This Operation Command will be the command post and the center of information, the main organization to direct and organize all issues for the meeting, including the command of, uh, of over thirty thousand military and police officers. The command post will be in operation from now on until November the twentieth. We cordially seek cooperation from all sectors, including the general public, to notify any suspicious activity by calling the number one one five five. Our officers will be fully operative and willing to assist. Let us join together as a good host for the APEC Economic Leaders Meetings in Thailand between the sixteenth and the nineteenth of November two thousand twenty-two here in Bangkok. With the best regards from the Royal Thai Police. Thank you.
สื่อข่าวจะสอบถาม ในเรื่องประเด็นการประชุมเอเปคอย่างไรบ้างหรือเปล่าครับ ขอเชิญครับ
ภาพรวมเราใช้กำลังตำรวจมากน้อยแค่ไหนคะที่จะ
จริงๆไม่ต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน นายนะครับ แล้วก็บวกเจ้าหน้าที่ในทุกภาคส่วน ตอนนี้กองอำนวยการร่วมของเราเนี่ยแค่อนุกรรมการรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเนี่ยก็ ยี่สิบเจ็ด หน่วยร่วมแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน นาย อาจจะถึง สามหมื่น นะครับ
สำหรับการจราจรที่จะมีการปิดเส้นทางเนี่ยส่วนส่วนใหญ่จะเป็นช่วงไหนคะระหว่างวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดคือช่วงช่วงพีคช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะ
หมายถึงช่วงที่มีกิจกรรมใช่ไหมครับ
ที่ต้องปิด ใช่ค่ะที่จะปิดค่ะ
ช่วงกิจกรรมเอ่อก็ต่างกันไปในช่วงของ วันที่เอ่อวันที่สิบเจ็ดก็จะเป็นช่วงเย็น สิบแปดก็ช่วงเย็น นะครับ มีช่วงเช้าและช่วงเย็น สิบแปดในช่วงเช้าช่วงเย็น แล้วก็สิบเก้าก็ช่วงเช้า
ใช้เวลาประมาณมากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อเวลาในแต่ละกิจกรรมนั้นเราจะกำหนดก็ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีถึงสองชั่วโมงก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้หลีกเลี่ยงช่วงนั้น ซึ่งเราก็จะแจ้งข้อมูลข่าวสารไปเป็นเป็นรายวันเพื่อให้พี่น้องประชาชนไม่สับสน
การข่าวเรื่องมวลชนที่มีความเห็นต่างและจะออกมาเคลื่อนไหวตอนนี้ของทางตำรวจพบแล้วกี่กลุ่มคะ เขามีการมาแจ้งขอจัดการชุมนุมอะไรกับทางเราหรือยังคะ
ในเรื่องของการ จัดการชุมนุมนะครับ ก็ทราบว่ามีกลุ่มที่จะรวมตัวกัน อาทิเช่นลานคนเมืองนะครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆเนี่ยทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่ก็ได้เตรียมการนะครับ ก็คงต้องมีการเจรจานะครับ ทราบว่าตอนนี้ ก็อยู่ในช่วงที่กำลังพูดคุยกันอยู่นะครับ แต่ว่า ในการที่จะมีการแจ้งในการชุมนุมก็ก็ยังไม่ไม่พบนะครับว่าได้มีการแจ้งที่ไหนหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ได้รับทราบข้อมูลนะครับ แต่ว่าพื้นที่เนี่ย มอบอาทางกฎหมายเนี่ยพรบชุมนุมสาธารณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยให้แจ้งที่หัวหน้าสถานีตำรวจนะครับ หัวหน้าสถานีตำรวจจะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการรับแจ้งนะครับ แล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพราะจุดนี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยก็ พร้อมที่จะ ดำเนินการนะครับในเรื่องของพูดคุยนะครับ แล้วก็ขอให้นึกถึงการเป็นภาพลักษณ์แล้วก็เจ้าบ้านที่ดีนะครับ ในเรื่องของการเรียกร้องเรามีการจัดนะครับ โดยทั้งกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มีการ จัดเตรียมสถานที่ในการยื่นข้อเรียกร้องนะครับต่างๆไว้ไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการเจรจาจะมีการยื่นข้อเรียกร้องที่ไหนเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกด้านสถานที่แล้วก็การจัดในเรื่องของการยื่นข้อเรียกร้องได้ตลอดนะครับ
ที่บอกว่าต้องมีการพูดคุยเจรจากันเนี่ยค่ะมันเป็นในลักษณะการกำหนดเงื่อนไขหรือว่าอะไรหรือว่าไม่ให้มีการชุมนุม
จริงๆแล้ว การชุมนุมนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีการชุมนุมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจุดนี้ในเรื่องของสถานที่ชุมนุม แล้วก็การที่จะชุมนุมในอนาคตเนี่ยก็แบ่งเป็นสองส่วน การชุมนุมอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันอยู่แล้วว่า จะชุมนุมที่ตรงนู้นตรงนี้ก็ขอให้ปฏิบัตินะครับ ตามกรอบของกฎหมายนะครับ ก็พูดคุยกันอยู่แล้วนะครับ
กังวลไหมคะว่าอาจจะมีกลุ่มมือที่สามที่ไม่หวังดีเข้ามา ส่วนในการชุมนุมและทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีอะไร
การจัดงานก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับ ในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกเนี่ยเราก็มีส่วนที่จะรับผิดชอบในด้านต่างๆ ซึ่งในเรื่องของการสืบสวนหาข่าวบูรณาการกับในพื้นที่เนี่ยก็ยังไม่พบสิ่งที่จะส่อว่าจะมีเหตุในเรื่องของการ ก่อความไม่สงบหรือว่ามีสิ่งต้องสงสัยอย่างไรนะครับ ก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ